บุกรุก เข้าไปในที่คนอื่นพอบุกรุกเสร็จแล้วแม่งก็ยึดเป็นของตัวเองที่ท้องที่สน.ท่าข้ามใกล้ๆโรงพักแต่ตำรวจก็ทำหาอะไรไม่ได้เหมือนกันโรงพักท่าข้าม นะ ก็คือ FC ผมเนี่ยเขามีที่ว่างเปล่าอยู่ นะครับแล้วเขาไม่ได้ล้อมรั้วก็ปรากฏไอ้คนข้างๆแม่งก็เอาขยะมาทิ้ง เพราะไอ้คนนี้มันก็เป็นพวกหาเช้ากินค่ำติดป้ายรับเอาเศษปูนไปทิ้งมันติดป้ายไว้ในซอยนะครับ สแกงาม19สแกงาม20 21/1มันติดป้ายไว้ครับ นะครับรับเอาเศษปูนไปทิ้งคนก็มีเศษปูนเศษอะไรต่างๆก็เอาไปจ้างมันมันก็มาทิ้งในที่ดินของFC ผม คุณป้าเนี่ยอายุ70กว่าแล้ว นะ เราก็จับไม่ได้มันแอบมาทิ้งตอนกลางคืนเราก็ตั้งกล้องวงจรปิดพอจับได้ปุ๊บเราไปแจ้งความโรงพักท่าข้ามก็ไม่ทำหาเลย นิ่งเฉยครับ เพราะอะไรเพราะไอคนนี้มันเป็นลูกน้องของผู้สมัครพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่อยู่ตรงแถวสน.ท่าข้าม นะครับแล้วยังมีหัวหน้าชุมชนบางคนที่แม่งเป็นพวกติดยา นะเพิ่งออกจากคุกมานะครับเข้ามาข่มขู่เฮ้ยมึงอย่ามาล้อมรั้วนะ เราจะล้อมรั้วของเราแม่งก็ไม่ให้ล้อมรั้วบอกเดี๋ยวมึงโดนปิดนะออกไม่ได้นะ โอ้โห แต่สน.ท่าข้ามนะครับผู้กำกับก็ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ครับเขาไปแจ้งความก็ทำหาอะไรไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงพักหนึ่งที่ว่าเราไปแจ้งความแล้วไม่ทำหาอะไรเลยครับ